กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวฝั่งของ Rush กันบ้างนะครับนะซึ่ง deck นี้ครับผมจะเป็น deck ฮีโร่ครับ ใช่แล้วครับผมเรากำลังพูดถึงในส่วนของ Elemental HERO Flame Wingman นะครับผมซึ่งเป็นตัวเอกของภาคจูไดนะครับผมนะ รอบนี้ก็มาเป็นพระเอกของเราเหมือนเดิมอีกแล้วครับ โดย skill ของ Flame Wingman ครับผมก็เป็นแบบเดียวครับผมกับที่เราในสุดเล่นในการเล่นภาพปกติเลยนะ ก็คือหากการ์ดใบนี้ทำลาย monster จากการต่อสู้นะครับผมลงสุสานได้นะฝ่ายตรงข้ามครับผมจะโดนความเสียหายครับผมเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้นนะครับนะก็คือแบบเดิมเลยครับ ส่วนวัตถุดิบในการฟิวชั่นก็เหมือนเดิมครับผมอ่า Bird Lady ครับผมกับอ่า Wingman นะครับนะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคกับ Airman นะครับผมนะแค่เหมือนเดิมครับผมคู่คู่หลักเหมือนเดิมนะครับนะอ่า ในส่วนของ skill ครับผมเราจะเล่นฮีโร่รัดไลซี่ครับผม skill นี้นะครับผมนะสามารถให้ใครใช้ก็ได้นะครับผมนะดังนั้นถ้าเกิดเรามีตัวละครตัวไหนครับผมอยากจะจัด deck นี้ก็สามารถใช้ skill นี้ได้เลยครับโดยเงื่อนไขการรับ skill นี้ก็แค่ไปที่พ่อค้านะครับผมแล้วก็ซื้อ skill ได้เลยครับผมราคาไม่ถูกเอ้ยราคาไม่แพงนะครับผมนะก็สามารถซื้อได้ไม่ยากเลยอือ โอเคครับว่าแล้วเรามาดูเงื่อนไขในการใช้ skill นิดนึงดีกว่านะ เงื่อนไขครับผมอย่างแรกเลยคือ monster ครับผมที่อยู่ใน deck ของเรานะครับผมนะที่มีพลังตีมากกว่า พันหกร้อย ขึ้นไปนะครับผมนะต้องเป็น monster ธาตุแสงนะครับผมเผ่านักรบนะครับผมเท่านั้นนะครับนะ และ monster ใน extra deck ของเราครับผมต้องเป็นเผ่านักรบเท่านั้นเราถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้นะ ย้ำนะครับ monster ที่มีพลังตีมากกว่า พันหกร้อย ขึ้นไปต้องเป็น monster ธาตุแสงเผ่านักรบ และก็ monster ครับผมนะที่อยู่ใน extra deck ครับผมต้องเป็น monster เผ่านักรบทั้งนั้นนะเงื่อนไขครับผมก็คือนำการ์ดใน field หนึ่งใบของเราครับผมลงสุสานจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดหนึ่งใบในสนามครับผมของ field ใครก็ได้นะรวมถึงเราด้วยนะพลังโจมตีพลังป้องกันลดลงหกร้อยนะครับผมนะจากนั้นนำการ์ดฟิวชั่นครับผมที่อยู่ใน deck หรืออยู่ในสุสานเอาขึ้นมือนะครับผมนะดังนั้นเนี่ย skill นี้เราสามารถใช้งานได้เรื่อยๆเลยนะ หลังนั้นเนี่ยเราใส่แค่ฟิวชั่นไปเดียวครับผมก็ถือว่าพอแล้วนะเพราะว่าเราสามารถจะดึงฟิวชั่นครับผมจากใน deck หรือในสุสานเอาขึ้นมือมาเรื่อยๆได้นะและแถมยังสามารถลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่โหดอยู่นะ อ่ะเงื่อนไขครับผมการทำให้ Flame Wingman โหดๆครับผมก็เหมือนเดิมครับทำยังไงก็ได้ให้ฝ่ายตรงข้ามพลังโจมตีลดลงนะครับซึ่งเราจะมีนะครับผม skill ครับผมที่สามารถลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วหกร้อยแต้มและก็การเวทมนต์นะครับผมนะที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน key หลักเลยก็คือนำการ์ด monster ครับผมจากในสุสานเอากลับเข้า deck สี่ใบจากนั้น monster ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวพลังโจมตีลดลงตามเลเวลนะครับผมของ monster ตัวนั้นเลเวลละสองร้อยนะครับยิ่งฝ่ายตรงข้ามลงมอนสูงขึ้นมาปุ๊บพลังโจมตีก็ยิ่งลดลงมากขึ้นตามไปด้วยนะซึ่งการ์ดใบนี้ครับผมเป็นการ์ด เอส อาร์ ซึ่งสามารถใช้ได้หลาย deck บ้างนะครับผมใครที่มี เอส อาร์ Dream นะครับผมก็แนะนำให้แลกการ์ดใบนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับส่วนที่เหลือครับผมการ์ดกับดักอันนี้แล้วแต่ว่าจะแลกก็ได้นะบังเอิญผมมีพอดีนะแต่ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับนะการ์ดกับดักใบนี้ครับผมก็คือจะลดพลังโจมตี monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนะที่โจมตีเข้ามานะครับผมนะตามจำนวนเผ่าของการ์ดเผ่านั้นนะครับผมในสุสานเหลือตัวละหนึ่งร้อยนะครับดังนั้นทีมของรัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่น deck เผ่ากันเยอะมากดังนั้นการ์ดใบนี้เลยค่อนข้างจะถือว่ามีประโยชน์อยู่ระดับหนึ่งเลยครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของเวทมนต์กับดักที่สำคัญนะ ต่อมานะครับผมเรามาพูดในส่วนของ key card กันนิดนึงดีกว่านะครับนะ key card นอกจาก monster นะครับผมนะที่เป็นในส่วนของส่วนผสมในการฟิวชั่นแล้วนะครับนะก็จะมีตัวที่มาจาก starter เลยนะครับนะ อ่ะ จำการนะครับผมนะแสดง monster ครับผมที่มีเลเวลหกหรือเลเวลเจ็ดครับผมเผ่านักรบใน extra deck ของเรานะครับผมนะจากนั้นนะครับผมเปิด top deck ของเราสี่ใบนำวัตถุดิบครับผมที่เป็น normal monster ที่อยู่ใน list วัตถุดิบในการฟิวชั่นนะครับผมนะอ่าเอากลับขึ้นมือครับผมส่วนที่เหลือก็เรียงตาม top deck เรียงตามใจชอบได้เลยครับก็หลักๆครับผมก็คือลงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกครับผมนะ monster ที่เป็นฟิวชั่นนะครับของเราใน deck เนี่ยก็จะมีแค่ Flame Wingman นะครับผมนะพอลง Flame Wingman ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเปิด top deck สี่ใบนะครับผมนะถ้าเกิดในสี่ใบนั้นมีในส่วนของแอร์แมนกับเบิร์ดเลดี้อยู่ด้วยเนี่ยก็สามารถนำกลับขึ้นมือได้เลยครับนะเพื่อเอาเป็นวัตถุในการฟิวชั่นถือว่าเป็นหนึ่งใน key card ครับผมที่เอาไว้ทำการ search หา monster fusion ได้ง่ายมากนะครับ ต่อมานะครับผมนะเป็น ยู อาร์ เหมือนกันครับผมนะก็เป็นในส่วนของนำการ์ด top deck หนึ่งใบลงสุสานจากนั้นการ์ดใบนี้พลังตีเพิ่มขึ้น สี่ร้อย นะครับผมนะถ้าหากเรามี monster เผ่านักรบครับผมที่เป็น monster fusion อยู่ในสนามเราสามารถเลือกการ์ด monster ที่มีเลเวลต่ำกว่าแปดนะครับผมนะใน field ฝ่ายตรงข้ามกลับขึ้นมือได้นะครับนะก็ถือว่าอ่า อืมเอาจริงก็ถือว่า monster พลังตี สองพันเก้าร้อย ใช้งานง่ายๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะถ้าเกิดเรามีฟิวชั่นอยู่ในสนามก็ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่นะครับ อ่าประมาณนี้นะ ส่วนอย่างที่เห็นครับผมนะเราก็ไม่มีอะไรละที่เหลือก็จะเป็นพวก monster ที่ใช้ในการวัตถุดิบในการฟิวชั่นนะครับนะ monster ที่ใช้ในการยืนก็พลังตีพันห้าก็ถือว่าสูงอยู่ในส่วนของฝั่งของรัฐนะครับนะส่วนเบิร์ดเลดี้กับแอร์แมนก็เอาแค่เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับนะที่เหลือเราก็แค่รอฟิวชั่นแล้วเราตบทีเดียวนะครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะส่วนการ์ดกับดักดีๆครับผมนะก็จะมีพวกการ์ดป้องกันเอาตัวรอดครับผมนะหรือจะเป็นการ์ดทำลายอย่างเคบอก็ได้ส่วนการ์ดเวทมนต์ legend ที่แนะนำก็จะทำมัมมี่ครับผมนะเพราะว่า deck นี้เราต้องการถมสุสานเยอะๆนะครับผมนะเพื่อจะได้ใช้การ์ดใบนี้ได้ง่ายๆนะครับนะพอใช้ได้เสร็จปุ๊บเราลดพลังตีเอาแอร์แมนเออเอาเฟมิแมนตีก็คือจบแล้วอ่ะพูดถึงในส่วนของ monster fusion อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับนำการ์ดครับผมจับ top deck หนึ่งใบลงสุสานครับผมและ turn นี้นะครับผมการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์ของกับดักฝ่ายตรงข้ามนะครับก็แค่ไม่ถูกทำลายนะแต่ก็ยังโดนตีตายอยู่ดีพลังตีสองพันหกร้อยครับซึ่งถือว่าค่อนข้างจะยืนได้ดีระดับหนึ่งอยู่อือฮึ อ่ะโอเคนะครับไปดู replay กันเลยครับนะว่า deck นี้เล่นยังไงกันบ้างนะครับ
俺のデュエルを見せてやる。絶対負けないからな。
君と私、いつでもどうぞ。
王道夕日
ラッシュデュエル。
ゴーラッシュ。
私のターン、ドロー。
เอาละครับ
カードをセット。フェムトロン。
ตอนนี้เรามีการ์ดขุดนะครับผมกับเบิร์ดเลดี้
モンスターをセット。ターンエンド。
俺のターン
อยู่นะก็เริ่มต้นไม่คิดอะไร
とは終わりに
ドローと思って
มากมายครับ ลงในส่วนของ monster ก่อนเลยนะครับเปิด
モンスターを召喚。
top deck ครับเลือกในส่วนของ
モンスター効果発動。
อ่า Flame Wingman นะครับ เปิด top deck สี่ใบครับ ถ้ามีแอร์แบร์อยู่ก็สบายเลย ไม่มีนะครับผมไม่เป็นไรนะก็ลงไปตามปกติครับ
来い。モンスターカードを捨てる。
แล้วก็ลงการ์ดไปนะครับผมใช้ skill ครับ ทิ้งการ์ดนะครับผม แล้วก็ลดพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็บูชยัน
こいつだ。モンスターモンスター効果発動。
อ่าเห็นไหมครับผมแล้วก็เซตการ์ดสองใบนะครับตีนะครับ
カードをセット。カードを捨てる。いっけー。
เพราะว่าเรามีการ์ดกับดักอยู่
俺はこれでターンエンド。
私の新たなターン、ドロー。
แล้วนะพลังโจมตีสองพันห้าร้อย ฝ่ายตรงข้ามก็ยุ่งยากครับผมกว่าจะเคลียร์ได้
アトロン。アトロンの効果発動。アトロン。アトロンの効果発動。変、死、闇、闘争、絶望。いでよ、天帝竜獣ユグドラゴン。
ยิกดากอนนะครับนะ Maximum Summon นะครับ
ユグドラゴの効果発動。そのモンスターには消えてもらおうか。
เอฟเฟกต์ทำลาย monster ครับ
ブリザード・オブ・プロビデンス。バトル、行けユグドラゴ。新たなる創世の日の出を迎えるため、
อย่างแรงนะครับ
宇宙を揺るがす鉄槌で
สี่พัน ครับ
全てを焼き払え。
よっ
必死に抗おうとする努力は認めよう。
これ以上ドロー。
ターンエンド。
จั่วการ์ดนะครับ
手札から魔法カード発動。
ลดพลังโจมตีครับ เอากลับเข้า deck สี่ใบนะครับอย่างที่บอกไปครับผมเราต้องการถมสุสานเยอะๆนะเพื่อที่จะได้สามารถใช้การ์ดเวทมนต์ของเราง่ายๆครับ
こいつだ。モンスターを召喚。
แล้วก็ลงไปครับเปิด top deck นะครับ
モンスター効果発動。
สี่ใบครับ ต้องการเบิร์ดเลดี้นะ ที่ผมเอาเบิร์ดเลดี้ไปก็เหตุนี้ด้วยครับ เอามาเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นนะ
こいつだ。モンスターこいつだ。
ลงเบิร์ดเลดี้ไปให้เรียบร้อยครับ
モンスター魔法カード発動。
แล้วก็ฟิวชั่นนะครับ
モンスターをフュージョン召喚。さあ来い。
<laughs> นึกถึงตอนตบเซเบอร์ดากอนเลยเว้ย <laughs> ลดพลังโจมตีครับผมด้วยผลของเอฟเฟกต์
カードを捨てる。出てこい。
อ่า น่าลงต่ออีกทีครับ
モンスターをアドバンス召喚。
บูชยา monster นะครับ
モンスター効果バトルだ。
แล้วก็ตบเข้าไปครับ
いっけー。
เอฟเฟกต์ของเฟรมแมนทำงานครับลดพลังโจมตี
モンスターでアタック。
เอ้ยลด
小賢しい。
life point สี่พัน นะครับนะก็จบทันทีครับ
っていう。
ก็ combo คุ้นๆไหมครับ ใช่ครับผม combo ตอนตบในส่วนของพวกไอ้นี่เลย พวกเซเบอร์ดากอนนะครับนะ ใครโซโดนอะไรไปก็โดนตามนั้นแหละครับ
来い、ユー、
頼む。
王道夕日、
ユーディアスゴーラッシュ。それがしのベルギャードロー。モンモンスターをセット。
น่ะลงบอลเตอร์บูชิยันครับ
期待せよ。ギャラクティカ・オブリビオン。
โอเบเลียนเข้ามานะครับ
ユーディーエス
skill ทำงานครับ
カードを伏せる。
search ปุ๊บแปะปั๊บเลย
カードを伏せる。モンスターをセット。ターンエンド。
俺のターン。ドロー。
จั่วการ์ดนะครับ
モンスターをセット。モンスターをセット。
เซตการ์ดครับผมเพราะว่าเราไม่ยังไม่พร้อมนะเซตสามใบเลยครับ
カードを伏せる。カードをセット。カードをセット。動き。
แล้วก็ทิ้งการ์ดนะครับผมนะลงพันตีครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรครับถือบนมือหรือ
ターンエンドだ。
うむ。
จะคว่ำไปก็ได้นะหลักๆแต่คือถือไว้บนมือดีกว่าเผื่ออาจจะได้ใช้
それがしのターン。ベルギャードロー。魔法カード発動。ユニバース仮の刃トランザム。ボルテックスシューカードバトル。トランザムライナックの攻撃。ライフを削り取れ。ボルテックスシューターの攻撃。ターンエンド。
เคลียร์แผงหลังครับ
せんよんひゃく。
เราเหลือการ์ดฟิวชั่นนะครับ
俺のターン。ドロー。さあ来い。
ลงไปครับผมตัว
モンモンスター効果発動。
top deck ครับ ไม่เจอเลยนะครับไม่เป็นไรครับอือฮึ
伏せていたこのカード。さあ来い。ジョイント。さあ来い。
ลงอีกทีครับ
魔法カード発動。
ฟิวชั่นครับ
でもってモンスターをフュージョン召喚。モンスター効果発動。カードをセット。カードを伏せる。バトルだ。行くぜ。モンスターでアタック。
それがしのターン。
俺はこれでターンエンド。
ベルギャードロー。ジャイアントバルジ。魔法カードギャラクティカフォース。
พลังไม่ถึงนะ
なるほど、
พอเขาได้แค่สองพันห้าร้อยนะครับนะก็กดยอมไปครับหลักๆเลย
ラッキーデュエルか。
来い。
頼む。ユーディアス・ベルギャー
お、ゴーラッシュ。
ゴーラッシュ。
อ่ะโอเคครับเราพยายามจะใส่การ์ดให้น้อยๆนะ
俺のターン。も、
อันนี้ก็ลงไปนะครับฟิวชั่นตามปกติครับนะ
来い。モンスターカードを捨てる。
แล้วก็หมอบการ์ดนะครับผมนะก็ประมาณนี้
モンスター効果発動。
ผมนิดนึงครับผมนะเพื่อจะได้
俺はこれでターンエンド。
それがしのターン。
การ์ดในส่วนของถมสุสานเยอะๆเราจะได้ใช้เวทมนต์ได้ง่ายๆนะครับ
ベルギャー行かせてもらうぞ。モンスターを召喚。行かせてもらうぞ。モンスターをアドバンス召喚。ユーディーエス頼むぞ。モンスターをモンスターバトル行け。なんと
それがどうした。伏せていたこのせんさんびゃく。
行け。モンスターアンエンド。
俺ドロー。
จั่วการ์ดขึ้นมาครับผมนะลบพลังโจมตีครับ
伏せていたこのカードだ。魔法カード発動。カードを伏せる。
เหมือนเดิมครับผม อ่าเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ
こいつだ。
ลง monster ครับ
モンスター来い。モンスター魔法カード発動。
ฟิวชั่นครับ
出てこい。フュージョン召喚。モンスター効果。
ผมศึกษาเรียบร้อยครับ
カードをセット。カードをセット。
หมอบการ์ดครับตอบเลย
ぶちかませ。モンスターであと俺はこれでターンエンド。
それがしのターンだな。ベルギャードロー。手札から魔法カード発動。
เคลียร์แผงหลังนะครับ
手札から魔法カード発動。
ทำลายบอลนะครับ
アドバンス頼むぞ。モンスター、それがしバトルいけ。
ตีมาครับผมเคบอลครับ
ダイレクトライトテクイズ。
伏せていたこのカードだ。せんごひゃくえん。
今やるべきことはこの戦いに勝利すること。
これ以上
ターンエンド。
思い通りドロー。
จั่วการ์ดนะครับ
出てこい。モンスターをしょこいつだ。
ลงให้เรียบร้อยครับ
出てこい。
บูชิยันลงนะครับ
アドモンスター効果発動。
ผมครับ
カードをセット。バトル。いっけー。
ที่เราบอกไปก็เป็นการ์ดในส่วนของการลดพลังโจมตีเหมือนเดิมนะ
それがしのターンだな。ベルギャードロー。
ターンエンド。
カードを捨てる。モンスターをセット。モンモンスターをセット。
บริการเซตสามใบครับ
それがしはこれでターンエンド。
ここから巻き返してこそ。ドロー。モンスターをセット。モンスターを伏せる。出てこい。
บูเชียเหมือนเดิมนะครับ
モンスモンスターを伏せる。カードをバトル。ぶちかませ。
ตีครับ
モンスモンスターで攻撃。飽きなくとってもかっこ
เรา
それがしの
悪いだろ。
ก็จะมีกับดักสองประเภทนะ
ターン。ベルギャードロー。
大逆転するんだよ。
手札から魔法カード発動。
ターンエンド。
เกียร์แผงหลังครับ
魔法カード発動。
ลดพลังโจมตีครับ
よし、モンスターを召喚。よし、
บูชิยันครับ
モンスターアドバンス召喚。
ลงแอตติเกียครับ
それがどうした。伏せていたこのカードだ。
これは
<laughs> ไล่กลับเข้าเด็กเลยครับไอ้เรา
トラップ発動。
てもらうぞ。
สารเลยนะครับ
モンスターを特殊召喚。バッ打ち倒せ。モンスター、それがしはこれでターンエンド。
ねえ、ここから巻き返してこそ。ドロー。さあ来い。
ลงไปครับเปิด
モンスターモンスター効果発動。
top deck นะครับเลือกเฟวิแมนเหมือนเดิม อ่าโอ้โหพอการ์ดเหลือน้อยๆนี่หาไม่ยากเลยครับ ได้ อ่ามาละแอร์แมนมาสองตัวนะครับ
魔法カード発動。
ลดพลังโจมตีก่อนครับ ยัดกลับเข้า deck ให้เรียบร้อยนะครับ
ユーティーエス
แล้วก็ต่อครับลดพลังโจมตีอีกทีครับเอาฟิวชั่นขึ้นมือนะครับผมนะ
出てこい。
ลงแอร์แมนกับเบอร์เลดี้ครับฟิวชั่นครับ
モンスター魔法カード発動。こいつだ。モンスターをフュージョン召喚。出てこい。モンスター出てこい。モンスターバトルだ。ぶちかませ。
เรียบร้อยครับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับนะหลักๆในส่วนของ concept deck นี้ก็เหมือนเดิมครับผมลดพลังโจมตี monster ฝ่ายตรงข้ามและเอาแอร์แมนตีปิดครับผมจะได้ damage ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับนะ ในส่วนของการ์ดครับผมหาจากไหนได้บ้างเปิด starter สามกล่องครับผมเรียกว่าได้ monster ครบทุกตัวเลยครับนะ ส่วนการ์ดเวทมนต์นะครับผมเอาจริงก็ต้องไปไล่เปิดหาเอาทีละใบนะ อย่างเช่นการ์ดของจับทัพมี่ครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของ special pack นะครับผมนะก็ไปเปิดได้เลยครับ และก็ในส่วนของการ์ดลบพลังโจมตีเวทมนต์ใบนี้นะครับผมอันนี้ก็ถ้าเกิดใครเปิดในส่วนของ Cyber Dragon นะครับผมนะมันก็มีมาอยู่แล้วนะในส่วนของ starter นะครับนะ starter Cyber Dragon เนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้มาแล้วดังนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ควรเปิดหานะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อไปครับผมเป็นส่วนของการ์ดฟิวชั่นนะครับอันนี้ระบบแจกให้มาอยู่แล้วนะอันนี้ก็ว่ากันไป ต่อมาครับผมก็คือการ์ดพวกนี้นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ special pack ครับผมเหมือนกันนะก็สามารถไปซื้อครับผมในส่วนของ special pack ได้นะครับ อ่าลบพลังโจมตีตัวนี้เหมือนกันนะหลักๆเลยนะครับ อ่า ส่วนที่เหลือการ์ดกับดักที่เหลือนี่อันนี้ก็ต้องเลือกหาเอาตามใจชอบนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีให้เราเปิดละนะที่เหลือก็ใครมีอะไรดีๆก็ใส่ๆไปก็ได้นะครับนะใครไม่มีก็ข้ามๆไปก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไร อ้าวโอเคนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับผมในส่วนของ starter ของฮีโร่นะครับผมจัดยังไงนะครับผมเก่งแค่ไหนนะครับผมก็ถือว่าเป็น deck ที่เล่นสนุกแล้วก็พลิกเกมได้รุนแรงมากๆเหมือนเดิมนะตามสไตล์ Flame Wingman นะครับตีตบชนะปุ๊บไล่หายฮวบฮาบเลยแน่นอน วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ